ครับเด่นหล่ายแก้วศิษย์นายกดัน
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
พิกัดร้อย
100 ปอนด์หรือ45กิโลนะ
สี่ครับ45
เป็นไงชั่งครั้งแรกเมื่อกี้ผ่านไหม
พันครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โลเนี่ย45ตอนนี้
2-3 โล
ก็ถือว่าไม่เยอะเนาะ
ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ
ค่ายอะไร
ค่ายศิษย์นายกดัน
ครูปังผู้ซ้อมมีใครอยู่บ้างที่นู่นเนี่ย
ครับมีเพื่อนๆแล้วเด่นปัตตานครับ
ครับมีเยอะอยู่ไหม
ครับ2-3 คน
แล้วเก็บตัวมารวมๆกี่วันเนี่ยทั้งหมดเลย
2 อาทิตย์กว่านะ
แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับใครนะ
เล็กขึ้นลูกครับ
เคยเจอกับเขาไหม
ยันครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมายัง
ดูนะ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
เป็นมวยฝีมือนะ มวยขวา
ก็ นะก็มีลูกหนักคล้ายเรา
ครับ
แล้วเราเป็นไง
มวยเดิน
มวยเดินบู๊เลยนะ
ตามสไตล์ครับ
แล้วล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
ชกที่นี่นะครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนน
ชนะมากี่ไฟต์แล้วต่อกันเนี่ยในเมืองกรุงเนี่ย
ในเมืองกรุงสามไฟล์แล้ว
ความมั่นใจเป็นไง
ครับเกินร้อยนะ
อายุเท่าไหร่ละ
23เข้า23ครับ
คนที่ไหน
เชียงใหม่นะ
ไปปล่อยกิโลนะ
48 49ครับ
ขาพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยขวาครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูง100
160ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
30กว่าไฟล์ได้ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวเชียงใหม่ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับท้ายเต็มที่ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับถามตัวไหนครับ
นะครับผมเหล็กขึ้นรูปเกียรติไปสด
ครับวันนี้ชั่งพิกัด
45ครับ
45นะเป็นไงมาชั่งครั้งแรก
ผ่านครับ
ผ่านเลยนะคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
2 โลครับ
2 โลนะเราซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
แสงมรกตครับ
ครูปั้มครูซ้อมมีใครช่วยบ้างที่นี่
วัชรพลครับ
ครับมีพี่
ครับ
ตัวใหญ่เนาะเก็บตัวมากี่วันเนี่ยไฟล์นี้
ครับ ประมาณ 3 อาทิตย์
3 อาทิตย์ได้นะเพราะเราก็ชกต่อเนื่องใช่ไหมช่วงหลังนี้ทุกเดือนเลยไหม
2-3 อาทิตย์ ครับ
พรุ่งนี้ต้องเจอใครอ่ะ
เด่นหล่ายแก้วครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาไหม
ครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
มวยเดินครับ
สไตล์บู๊เลย
ครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ครับ รอดูบนเวทีนะครับครับ
ก็ดักบวกดักแรกเลยเนาะ
ครับ
<laughs> แล้วเราชนะมา เพิ่งล่าสุดเลยเนาะ
ครับ
ชนะใครมา
แบงค์ชาติ
ชนะน็อกยังไง
ต่อยฮุกครับ
ต่อยฮุกเลย
ครับ
แล้วพรุ่งนี้มีอะไรนอกจากหมัดอีกไหมเนี่ย
น่าจะมี ศอกครับ
ก็ครบเครื่องเลยเนาะ
ครับ
เวลาเจอมวยมาแรกอย่างนี้เราแก้ไงอะ
ก็
หรือว่าสวนเลย
รอจังหวะสวนครับ
<laughs> ไม่รับก่อนนะ
ครับ
<laughs> เอาเราอายุเท่าไหร่ละ
17ครับ
ครับคนจังหวัดอะไร
เพชรบุรีครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วเนี่ย
ปล่อย 47.5ครับ
ครับเราเป็นเพศเราเป็นมวยอะไร
มวยเดินครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่
160ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่กี่ไฟต์ละ
19ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์เหล็กขึ้นรูปด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ